ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 6729 มอบมือให้เขา หลี่ยาหลินตกตะลึงเมื่อได้ยินคำพูดที่ไม่ใส่ใจของเย่เฉิน เขารู้ เย่เฉินสามารถช่วยให้มือที่ขาดหายไปของอูซูหังงอกใหม่ได้ แต่วิธีนั้นต้องใช้ยาเม็ดวิเศษเช่นยาเม็ดก่อกำเนิด ดังนั้น เขาถามเย่เฉินโดยไม่รู้ตัว คุณเย่ คุณคิดจะมอบยาเม็ดก่อกำเนิดให้อูซูหังหรือ ใช่ เย่เฉินพยักหน้าอย่างหนักแน่น ยิ้มพลางพูดว่า มีเพียงยาเม็ดก่อกำเนิดเท่านั้นที่สามารถสร้างมือที่ถูกตัดขาดของเขาขึ้นมาใหม่ได้ หลี่ยาหลินอดไม่ได้ต้องถามว่า ถ้าเช่นนั้นจำเป็นต้องใช้ยาเม็ดก่อกำเนิดที่ทรงคุณค่าทั้งเม็ดเพียงเพื่อสร้างมือขึ้นมาใหม่ด้วยหรือ เย่เฉินพยักหน้า พูดว่า แม้ต้องการงอกใหม่แค่นิ้วเดียว จำเป็นต้องใช้ยาทั้งเม็ดจึงจะสามารถกระตุ้นการฟื้นฟูของร่างกาย ส่วนจะฟื้นฟูเท่าใด ทั้งหมดอยู่ในขอบเขตของยาเม็ดนี้ เหมือนการรับประทานอาหารบุฟเฟ่ต์ไม่ว่าจะรับประทานมากน้อยแค่ไหน ต้องชำระเงินเท่าเทียมกัน หลี่ยาหลินอุทานออกมาโดยไม่รู้ตัว นี่มันสิ้นเปลืองเกินไป ท้ายที่สุด คนผู้นี้เป็นลูกหลานของอูเฟยเยี่ยน จะมอบให้เขาไม่สู้เก็บไว้ใช้เอง ต้องสิ้นเปลืองไปทำไม หลังจากนั้นเขาอธิบายอย่างรวดเร็ว คุณเย่ ฉันไม่มีเจตนาอื่นใด แค่รู้สึกน่าเสียดายหากใช้ยาเม็ดนี้กับศัตรู หลี่ยาหลินประสบสิ่งอัศจรรย์ของยาเม็ดนี้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องพูดถึงการสร้างมือถูกตัดขาดขึ้นมาใหม่ แม้ทั้งร่างจะถูกทุบแหลกเหลวเหมือนตนเอง ยังสามารถฟื้นคืนเป็นร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงได้ หากเย่เชิญนำออกประมูล เกรงว่าราคาสูงกว่ายาเม็ดฟื้นชีวิตหลายเท่า นี้ใช้กับศัตรูนับเป็นการเสียเงินเปล่า เย่เฉินยิ้มอย่างเฉยเมย กล่าวว่ายาเม็ดนี้อาจมีค่ามาก ทั้งประสิทธิภาพน่าตื่นตระหนกจริง ไม่เหมาะจะนำออกขายไม่ว่าในกรณีใด แต่ฉันมีเหลือในมือไม่น้อย เพียงพอกับการใช้ตามปกติ คุ้มค่าจะนำมาใช้เพื่อให้อูเฟยเยี่ยนหมดขวัญกำลังใจ หลี่ยาหลินไม่รู้ควรทำอย่างไรไปพักใหญ่ ได้แต่ถอนหายใจ เฮ้อ คุณเย่ หากเราเดาไม่ผิด มือซ้ายของอูซูหังนั้นจะต้องถูกตัดโดยอูเฟยเยี่ยน หากคุณใช้ยาเม็ดวิเศษทำให้มืองอกกลับมา สิ่งนี้ต้องทำให้อูเฟยเยี่ยนไม่อาจระงับอารมณ์แน่นอน พูดจบ หลี่ยาหลินพูดอีกครั้ง ส่วนอูซูหังคนนั้น คุณช่วยให้มือซ้ายเขางอกขึ้นใหม่ เขาไม่กล้าปกปิดต่ออูเฟยเยี่ยน ต้องรีบบอกเธอแน่นอน กลัวเธอคิดว่าเขามีเจตนาอื่น ท้ายที่สุด มีเพียงอูซูหังได้ประโยชน์ฝ่ายเดียว เย่เฉินหัวเราะ พูดว่า นักสืบหลี่คุณวางใจ ฉันไม่ใช่คนที่ให้คนอื่นเอาเปรียบได้ง่ายๆ เพื่อนญาติพี่น้องยังพอว่า แต่ศัตรูไม่มีโอกาสแน่นอน เรื่องนี้ในใจฉันชัดเจน คุณไม่ต้องกังวลไป เมื่อเห็นความมุ่งมั่นของเย่เฉิน หลี่ยาหลินรู้เขาต้องมีความคิดบางอย่าง มีแผนการของตัวเอง เขาจึงไม่ซักไซ้ให้มากความ เนื่องจากกองพันพยัคฆ์ทะยานและทหารม้าองครักษ์ไนจีเรียมาโมร็อกโกอย่างชัดเจน ที่อยู่ของพวกเขาไม่เป็นความลับสำหรับเย่เฉิน การค้นหาพวกเขาทำได้ง่ายดายมาก บทที่ 6730 เวลานี้ อูซูหังอยู่ในสำนักงานมัวเทรดดิ้งหารือกลยุทธ์ต่อไปกับหยวนเฉิงเจอ อูซูหังรู้ว่าเมื่อมาโมร็อกโกเขาไม่สามารถซ่อนสิ่งนี้จากศัตรู หากศัตรูคิดกำจัดพวกเขาให้สิ้นซาก เขา หยวนเฉิงเจอ รวมกองกำลังที่อยู่รอบตัวไม่อาจเอาชนะได้ อย่างไรก็ตาม อูซูหังไม่กล้าไม่มา การจู่โจมที่สถานีในโมร็อกโกเป็นความรับผิดชอบครั้งใหญ่ และซ่งรูอี้หายตัวไปเป็นความผิดพลาดยิ่งกว่าผิดพลาด แม้อิงจูสั่งผู้อาวุโสทั้งสามตัดมือซ้ายเขาไป แต่อูซูหังยังหวาดกลัวไม่คลาย นี่เพียงบรรเทาความโกรธของอิงจู หากอิงจูยังขุ่นเคือง ต้องจัดการกับตัวเองอีกไม่ช้าก็เร็ว ตนเองอาสาสู่เขตอันตราย เพียงต้องการแสดงความจริงใจต่ออิงจู อย่างน้อยรักษาความประทับใจให้ตัวเอง แม้นี้ค่อนข้างอันตราย แต่ยังดีกว่าการรอวันตายในไนจีเรียมาก หากตายด้วยน้ำมือศัตรูจริง ย่อมดีกว่าถูกอิงจูตัดสินประหารชีวิต ท้ายที่สุด การตายด้วยมือศัตรูคือความภักดีต่ออิงจูและพวกชิงฮุ่ย ครอบครัวและทายาทของเขาจะได้รับการดูแลอย่างดี แตกต่างจากพี่ใหญ่ของเขา คนตายร่างยังไม่ถูกฝังลงพื้นดิน ภรรยาลูกคนแก่และเด็กทั้งหมดถูกกักบริเวณ ต่อให้ไม่สังหาร แต่ไม่ปล่อยให้พวกเขามีทายาทสืบทอดต่อไป หยวนเฉิงเจอรู้สึกกังวลใจเวลานี้ พูดกับอูซูหัง ใต้เท้าผู้ว่าการ พวกเรารออยู่ที่นี่ หากศัตรูมาถึง เป็นไปไม่ได้ที่สามผู้อาวุโสจะมาถึงในเวลาอันสั้น พวกเราไม่อาจต่อต้านศัตรูได้ อูซูหังไม่คิดบอกความคิดแท้จริงของเขากับหยวนเฉิงเจอ ดังนั้นเขาพูดอย่างหนักแน่น ฉันเป็นผู้รับผิดชอบโดยตรงต่อเหตุการณ์ในโมร็อกโก หากไม่พยายามอย่างเต็มที่เพื่อชดเชย จะเผชิญหน้ากับอิงจูได้อย่างไร หยวนเฉิงเจอกล่าวว่า ผู้ใต้บังคับบัญชาเต็มใจภักดีต่ออิงจู เพียงเกรงต้องตายอย่างไร้ประโยชน์ หากคิดให้ผู้ว่าการเป็นเหยื่อด้วยตัวเอง ควรให้ผู้อาวุโสทั้งสามมาซุ่มรอลอบโจมตี อูซูหังส่ายศีรษะ พูดว่า คุณไม่เข้าใจความสำคัญของสามผู้อาวุโส หากมีเรื่องผิดพลาดเกิดกับพวกเขา เมื่อต้องเผชิญศัตรูครั้งหน้า เหลือเพียงอิงจูเพียงคนเดียวสามารถต่อสู้เขาได้ หากไม่ใช่ทางเลือกสุดท้ายไม่อาจนำสามผู้อาวุโสมาเสี่ยง ศัตรูมีพลังและไหวพริบมากกว่าที่คิดอย่างเห็นได้ชัด หากให้สามผู้อาวุโสซุ่มโจมตี เป็นใครโจมตีใครยังบอกไม่ได้ หยวนเฉิงเจ๋อพยักหน้า กล่าวว่า เช่นนั้นผู้ใต้บังคับบัญชาจะจัดกองพันพยัคฆ์ทะยานรักษาการเพิ่มเติม เพิ่มความปลอดภัยสูงสุดให้ใต้เท้า อูซูหางยิ้มอย่างขมขื่น ต้องให้นายพลหยวนกังวล หยวนเฉิงเจอกล่าวด้วยความเคารพ เป็นหน้าที่ของผู้น้อย อูซูหางถอนหายใจ พูดว่านายพลหยวนไปทำธุระเถอะ ฉันอยากพักผ่อนสักครู่ ได้ หยวนเฉิงเจอกล่าวว่า ใต้เท้าต้องการสิ่งใดขอให้สั่งมา ถ้าไม่มีสิ่งใดผู้ใต้บังคับบัญชาไม่รบกวนคุณแล้ว เมื่อเห็นหยวนเฉิงเจอหันหลังจากไป อูซูหางลังเลครู่หนึ่ง จากนั้นหยุดเขาไว้พูดว่า แม่ทัพหยวนช่วยเหลือฉันเรื่องหนึ่ง หยวนเฉิงเจอกล่าวด้วยความเคารพทันที ใต้เท้าโปรดสั่งมา อูซูหางกล่าวว่า ไปในตัวเมืองคาซาบังกา ลองดูว่าสามารถหาซื้อแขนเทียมได้หรือไม่ ช่วยหาให้ฉันสักอัน มือซ้ายว่างเปล่ารู้สึกอึดอัด ไม่มีปัญหา หยวนเฉิงเจอกล่าวทันทีว่า ผู้ใต้บังคับบัญชาจะไปหาดู ยังเหลือเวลาก่อนมืด ตอนนี้ไม่น่ามีอันตรายใด ใต้เท้าอย่าออกไปข้างนอก ได้ อูซูหางพยักหน้า หลังจากหยวนเฉิงเจอจากไป เขาพับแขนเสื้อข้างซ้ายโดยไม่รู้ตัว บาดแผลราบเรียบบนข้อมือทำให้ร่างเขาสะดุ้งอย่างไม่อาจบังคับได้ อดไม่ได้ต้องพึมพำ ไม่ทราบว่าชีวิตนี้จะมีโอกาสได้แขนซ้ายคืนมาหรือไม่